สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนเช้านะคะ มุกตาพาเพลินค่ะ FC นะคะ เราก็มาเก็บภาพบรรยากาศเช้าๆนะคะ กับที่อยู่ใหม่ของเราเนาะนะคะ ด้านหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นสวนมันป่ามันนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นถนนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นป่ายางนะคะ ตรงที่เราจะมาดูแลเนาะนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนตรงนู้นนะคะ เป็นชุมชนยูทูบเบอร์นะคะ เป็นที่พี่ๆเขาอยู่กันเนาะนะคะ ซึ่งไม่ไกลจากตัวบ้านเรานะคะ FC ตรงนี้ก็จะเป็นตัวบ้านนะคะ ที่เรามาเมื่อคืนนี้นะคะ บ้านน้อยในสวนยาง เราไปชมเลยค่ะ เราจะพา FC ชมรอบๆนะคะ เอาต้นอีหยัง ต้นนั้น ต้นงาช้างนี่เนาะ เห็นปะ นี่ เราก็ปลูกต้นไม้ต้นตอกอยู่ ไม้ประดับดูเลย บ่ ก็เลยเขาว่าอยู่ว่าต้นนั้นต้นหยัง นั่นจะเป็นต้นปอ แถวป่ามันเห็นไหม เบิ่งตอนแรกนึกว่าต้นผัก นี่คือบ้านที่เรานอนเมื่อคืนนี้นะคะ ถ่ายตอนแจ้งนี่สิฮู้เนาะว่าเป็นจังใดทรงใด ดับ นี่จะเป็นส่วนของนะคะ ข้างหลังของตัวบ้านเนาะ เป็นสวนผักนะคะ ของ น่าจะเป็นของคุณแม่เจ้าของที่เพิ่นปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้หามาไฮ่มานามันก็สิได้มีกินเพิ่นว่า ก็ดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพัฒนานะ ช่วยๆกันนะคะ ก็จะมีพริก
อันนี้เป็นรางน้ำนะ
ฮะ
มาเบิ่ง เขาเจ้า
อ่ะ ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ FC ก็จะเป็น ป่ายูคา ตอนโตนี่ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่โตนะคะ ตอนนี้ก็โอเคอยู่ค่ะนะคะถ้าตัดหญ้าดีๆเนาะ มันก็จะน่าอยู่อยู่นะคะ ร่มรื่น อ่ะอัปเดตดีๆอะไรนะ ห้างน้ำ ซึมเนาะ
มันตัน ก่อนมันสิบ่มีน้ำ
เปลี่ยน มันจะไหลเลยครับไปในห้องน้ำมันมาเนี่ย อ๋อนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะรองน้ำแล้วก็ไหลเข้าไปในห้องน้ำนะคะมันเป็นแบบวิธีแบบชาวบ้านเนาะนะคะ ประหยัดน้ำเวลาฝนตกน้ำฝนนะสิก็บ่ต้องสูบน้ำ นะคะ
เขาจะเอ็ดเนาะสุดเนาะ
เนี่ย สำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ก็นอนหลับ หลับฝันดีอ่อยไม่มีอะไรนะคะ นอนเสียบ โอ้เห็นดิ ต้นไม้ที่คนปลูก ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะมี หน่อไม้เลี้ยง ของเจ้าของที่เพื่อนนะคะเพื่อนบอกว่าอยากกินก็ให้หามาแกงรถเด้อนะพูดพ่นจากสันคือพ่นขอบซ่าสันเป็นแต่มีเห็ดเนาะ
ไปเบิ่งติล่ะไป
<laughs> นะคะ
ว่าไป
ดีๆชวนออกไปแล้วค่ะ
มาสำรวจเนาะ นี่เดี๋ยวสิ กลางค่ำกลางคืนสิสำรวจเด้อพวก
เขาขึ้นเป็นสำรวจตรงนอกนะคะ
สำรวจคือเก่าเนี่ย คันเฮาบ่ไปยามมื้อคืนเนาะ
อุ้ยมีราคาตัวนี้ ก่อค่ะ
ถ้าเฮาบ่ไปยามมื้อคืนเนาะเฮาสิบ่ฮู้จัก
นะ ดีๆโอ้ยมีสานะตัวนี้นะ
ใช่แล้วเพิ่นบอกอย่ากินปลาเอาเลยถ้าเราได้
บอกดีๆเหรอคะ <laughs> ใช่เบ็ด
บ่ได้อะเอากระสังปลาไอ้กระสังปลาเฮาลงรถเลยเนาะ
ใช่นะคะพอดีเลยค่ะ โครงการนะคะ ที่เราจะเลี้ยงปลาที่นู่นนะเอาเรามาเลี้ยงที่นี่ละค่ะ FC เนาะนะคะ เนี่ยปลาหน่อไม้โอ้ยนะ ถึกใจคัก ดีๆน่าจะพัฒนายาวทีนี้ เวลายางมาหาหน่อมงหน่อไม้เนาะนะคะ เดี๋ยวสำรวจก่อนเนาะ ว่ามีไหมนะคะ มีหนอบอนะคะ ที่กว้างขวางมากเลยนะคะโอ้สงสัยอันนี้เพิ่งตัดดีๆนะ นี่เพิ่งตัด
หญ้า เพิ่งตัดเบิดหั่นล่ะ
อันนี้เป็นป่าธรรมชาติมันปะ มันป่าเลี้ยง คือมันไม่ได้เลี้ยงมันมีเองมันปะ
บ่รู้คือกัน อาจจะเป็นจั่งซั้นก็ได้
ถ้ามีแบบนี้นะคะ เราต้องดูแลตัวเล็กแบบอย่างมากเลยนะคะสำหรับมีสระตรงนี้นะคะ FC เบิ่งน้องจะมีได้แบบนี้
มันบอกว่าเอสเป็นแฟนเอสเป็นแฟนเลยเอาแต่แกมา นั่งน้ำมุนไปเลย
เอ็มเป็นแปลนตะเคียมานั่งอยู่นี่
ว่ามันเป็นเอาแค่ตั้งเลยราคาอยากมานั่งเล่นเห็นไหม
แม่นอยู่ ค่ะนะคะ เดินเดินเดิน ก็ไม่ห่างจากตัวบ้านนะคะ บ้านอยู่ตรงโน้นนะคะ แล้วก็ถนนอยู่ตรงโน้น คลิปนี้เราก็จะพาซีชมรอบๆนะ ง่ายๆ บ้านหลังไม่เล็ก แล้วก็ไม่ใหญ่นะคะ พอดีเนาะ นะคะ แต่ของที่เรามาก็เกือบเต็มนะ
ยังบ่ได้ครึ่งนึง
ส่วนตรงนี้นะคะ คือทางที่เรามาเมื่อคืนนี้เนาะ เนี่ย นี่ค่ะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องตาพาเพลินด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ